ข่าวดีมีเฮลุ้นรับ 1,500 บาท 21 กุมภาพันธ์นี้ อายุ 18 ปีขึ้นไปมีสิทธิ์ทั่วไทยเช็คเลย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารดีกับพี่เกดก็ไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือจากทางรัฐมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ฟัง ก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันและถ้าใครฟังคลิปนี้จบคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ เอาละค่ะเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับข่าวดีนี้นะคะก็รับ 1,500 บาท วันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ ใครจะมีสิทธิ์บ้างมาฟังรายละเอียดกันเลยนะคะ สำหรับโครงการนี้นะคะหลังจากที่ทางรัฐบาลนะคะก็ได้มีการเลื่อนลงทะเบียนนะคะจากเดือนมีนาคมมาเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะคะโครงการคนละครึ่งเฟส 4นะคะข่าวดีแน่นอนชัดเจนนะคะว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ค่ะและก็คาดว่าจะใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ลุ้นนะคะว่าจะได้รับ 1,500 บาทเท่าเดิมหรือไม่นะคะหรือว่าได้กี่เดือนนะคะมาลุ้นไปพร้อมๆกันส่วนพ่อแม่พี่น้องที่ถามกันเข้ามานะคะว่าคนแก่มีสิทธิ์หรือไม่ผู้พิการมีสิทธิ์หรือเปล่านะคะก็นำเงื่อนไขนะคะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนมาฝากทุกคนด้วยนะคะ เงื่อนไขการลงทะเบียนคนละครึ่งสำหรับประชาชนที่สนใจนะคะจะต้องเป็นผู้มีบัตรประจำตัวประชาชนเป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนได้1โครงการเท่านั้นนะคะและที่สำคัญต้องไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะก็ไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องนะคะจะเป็นผู้สูงอายุนะคะหรือผู้พิการนะคะเพียงแค่มีสมาร์ทโฟนนะคะที่สามารถใช้สิทธิ์และเข้าร่วมโครงการนี้ได้ลงทะเบียนได้นะคะก็สามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์กันได้เลยนะคะหรือถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งเฟส 3 อยู่แล้วนะคะก็รอกดยืนยันสิทธิ์นะคะในแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นส่วนผู้ลงทะเบียนรายใหม่นะคะไม่เคยอยู่ในโครงการคนละครึ่งเลยนะคะก็สามารถลงทะเบียนได้ที่ www.konlakhrueng.com ตามวันและเวลาที่กำหนดนะคะก็ต้องรอทางรัฐบาลนะคะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะมาประกาศให้ชัดเจนนะคะทางเพจทางช่องก็จะนำมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ทราบนะคะโครงการนี้จะช่วยให้พ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะได้มียอดขายที่ดีขึ้นรวมไปถึงประชาชนผู้เข้าร่วมโครงการจะได้มีสิทธิ์ซื้อของ ลดราคานะคะ จากที่เราเคยซื้อของ 100 บาท เราก็จ่ายเพียง 50 บาทเท่านั้นนะคะ แต่เราจะต้องเติมเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตัง เพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็เหมาะกับคนที่สะดวกจริงๆนะคะ เพราะหลายพื้นที่นะคะไม่มีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง
คะ
หรือว่ามีน้อยมากนะคะ หรือการเติมเงินไม่สะดวกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็รอโครงการอื่นต่อไป หรือรอลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ได้เลยนะคะ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและกำลังซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่ได้เป็นการแจกเงินให้ไปเฉยๆนะคะ ส่วนบัตรคนจนและกลุ่มเปราะบาง 16 ล้านคนนั้น เตรียมรับเงินได้เลยนะคะ เป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ใครอยากเกาะติดข่าวบัตรคนจนการแจกจ่ายเงินเยียวยาจากทางรัฐไปด้วยกันก็กดติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ ใครฟังคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดแชร์ทางเพจทางช่องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันสวัสดีค่ะ